เสียงหมาเห่าแทนเพลงเมียววิสเกอร์ ตกใจจนหูตั้ง ขนลุก ตุ๊กตาหนูปลอมหล่นใส่ Whisker ตกใจกระโดดพุ่งตกโซฟา นั่งทีเดียว ลอยขึ้น Uno แกล้งหมอนลมไว้เป๊ะเป๊ะ รองเท้าลื่นเป็นน้ำมัน Whisker กลิ้งเหมือนแมวโดนเหวี่ยง <laughs> อูโนกระโดดขึ้นเตียงไถลออกเหมือนขนมบนจานสแตนเลส ลูกโป่งใต้พรมแตกดังปัง Shiro ลอยเป็นลูกขนฟู กล่องของขวัญเปิดทีเดียว ครีมฟาดหน้า Uno เต็มเหนียว <laughs>
Gotcha!
Whisker เดินมาเงียบเงียบพ่นสเปรย์ใส่ Shiro จนหอบกลิ่นฟรุ้
Achoo, what was that?
ง ถุงแป้งแทนกับดัก ฝุ่นฟุ้งโดนเองทั้งคู่ หน้าโพลนเหมือนทาแป้งเด็ก Whisker เดินหล่อ Uno กับ Shiro นั่งเปียกในฉากจบแบบแพ้ขาด จบแล้วครับ พบกันใหม่ตอนหน้า ฝากติดตาม Uno กับเซอร์วิสเกอร์ หมาแมวจอมป่วนด้วยนะครับ